อู้ เอา ก็อยู่ประเด็นวนเตียงไร สวัสดี สบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้สาวเจวตกแลงมา เฮาสิมาใส่เบ็ดกบ พาพ่อแม่พี่น้องไปหาเบิ่งว่ากบนาเฮามันหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีคนนะใส่ไปก่อนหน้าสาวเจวแล้วประมาณมื้อสองมื้อเนาะ เขามาหาใส่เบ็ดกบ สาวเจวก็บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้หรือบ่ เพราะว่าสาวเจวสิใส่เลาะฮ่องเนาะ เพราะว่าแถวไฮ่นาเขาใส่กันไปแล้วเนาะ ไปพี่น้องวะ มาอยู่ห่างๆ ในเวลายามไปยังแบบสอคาเลย เรื่องที่เฮาสิใส่เบ็ดพี่น้อง เพื่อบ่ให้เบ็ดเฮาเสีย เฮาต้องมานับก่อนว่าเบ็ดเฮามีเท่าใดเนาะ เวลาเฮากู้เฮาสิได้ฮู้เนาะพี่น้อง เฮาสิเริ่มจากพายกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่สาวเจวเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นมาอาบน้ำ เพิ่นเห็นเบ็ดโตนลง บ่แม่น <laughs> เห็นกบโตนลงพายอยู่พี่น้องเอ้ย มันมืดมืดคือหยัง โอ้ มันห่อ มันห่อนี่ นี่ มันพละนี่มันค่ะ พี่น้อง ตีนกบ ฮอยกบ มันมาหากินเหยื่อ ที่ใส่ไปไม่ได้ โอ้ย เจ๊ก็สิลงไปใส่แถวฮ่องนะพี่น้อง เลาะฮ่องลงไปแถวหลุมเลย แถววันไกลหน้าคนละพี่น้อง โอ้ คนมาหากุจิรอกันก่อนวัน เริ่มจากนี้เลยเนาะ โอ้ย ต้องรอไว้ในได้พี่น้อง เพราะว่าย่านคนอื่นใส่รัดหนา อีกอย่างก็ย่านมันค่ำก่อนเนาะ เดี๋ยวสิใส่เบิด ไปต่อจ้ะ นี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮา หาใส่กบใส่ปลา อาหารการกินบ้านเฮาแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไฮ่ชาวนาเฮาหนีบ่พ้นแบบนี้ดอก สระมันห้องน้ำพี่น้อง เขาเคยมาสาปลาได้แถวนี้นะ น้ำใสแท้ได้พี่น้องเอ้ย น้ำห้องแบบนี้ค่ะ เย็นสบายอะพี่น้อง น้ำเย็นๆ เลย เขาคือของสา สาปลา หมากจกยังอยู่อยู่เลย หมากจกไปเหียพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง สาวเจ้วหา เขาเจ้าขึ้นมาเห็นวันนี้คือจก จกกับจกเป็นจกแบบกล้วยไทยสมัยก่อนนะพี่น้อง เวลาเขาไถหุดไถนากันพี่น้อง อ๋อ จะแม่นยามใด ตั้งแต่ตอนใดมาเฮ็ดเหียซะนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสมัยนี้พวกเขาบ่ได้ใช้กันนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปพักทางนั้นก่อนพี่น้อง แล้วค่อยเอาขึ้นไฮ่นากันเนาะบัดนี้ นิดนึง พี่น้อง โอ้โห กบวะนี่ เจ้วก็สิขึ้นใส่ได้มาหน้าพี่น้อง ย่างมาเนี่ยว่าแถวไม้นั่นก็ไม้มันทมทับพี่น้อง สุดแต่ได้นี่ ยามมันก็ค่ำแล้วเนาะ เฮาก็สิไปหาใส่แถวหน้าพี่น้อง บ่พอเฮ็ดจังแม่นเฮ็ดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเลาะขึ้นมาใส่แถวผาได้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิเลาะไปแถวทุ่งนาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเหลือเบ็ดบ่หลายนี่ประมาณหกกว่าคันพี่น้อง ใส่บนนี้ ย่างมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงกบมันโตนน้ำพี่น้อง ก็เสียงใส่บนนี้ โอ้โห สติสิตกน้ำ ขึ้นมาแถวไฮ่นาแล้วพี่น้อง เหลือเบ็ดบ่หลายคันนะ เดี๋ยวเลาะใส่แถวไฮ่มีน้ำแล้วเบิดแล้วนะ นี่พี่น้อง เหลือหลังสุดท้าย สุดที่ไฮ่นาเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่บ่อนนี้แหละ ใส่เบิดเรียบร้อยเลยพี่น้อง เฮาก็ถ่าแค่ตอนค่ำๆ มาคอยมายามเบ็ดอีกทีเนาะพี่น้อง เฮาก็ยามจากเทิงไปแล้วมาเนาะ ไปพี่น้อง สาวเจ้วก็สิมายามเบ็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อยามแล้วก็สิเดินพี่น้อง พี่น้อง อีกอย่างเฮาก็พามายามกัน เพราะว่าฝนมันสิตกพี่น้อง เพราะว่าฟ้าเหลื่อมแมบๆ นี่คือฝนสิตกห้ามเบ็ดเนาะแต่พี่น้องเอ้ย ที่เห็นนะ เฮายังใส่บอนทอง เฮาอยากว่าพี่น้องตกคืนมา หอยผู้หนูลงแนมเห็นคักกะเลย โอ้โห มันจะหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นกลางคืนนี่นะ บ่กินซ้ำพี่น้อง มีแต่มันสิมุดดินหนีเลยพี่น้อง ขี้กระเดือนกัน <laughs> เฮามาลุ้นแถวทางฮ่องพี่น้องว่าสิได้บ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้นี่เพิ่นให้ก็สิได้กู้ขึ้นไปใส่แถวนาพุ้นเด้นี่ ย่านฝนตกมาแล้วก็ซัดเบ็ดเข้าไปอีกเนาะ แม่ใส่บ่อนใด อู้ อู้ เอา เอา สิไปแล้ว โอ้ สิไปแล้ว <laughs> ถืกใช่พี่น้อง นี่เด้โต โอ้ย โตบ่ใหญ่ กบน้อยพี่น้องเอ้ย โดดดอนนองนองนองอยู่ <laughs> ข้างนอกนะ ขี้กระเดือนนี่ยังไงเด่น เดี๋ยวเอาออกก่อน เพราะว่ามันตายแหละ ใส่ใหม่ ไปต่อพี่น้อง อ้าย มาแล้วโตหนึ่งลงมา นั่นยามเบะ ขั้นแรกกับมันเลยพี่น้อง อุ้ย เขียดน้อย โอ้ กบ กบ กบพี่น้อง โอ้ เขียดน้อยพี่น้อง มันมากิน ถ้าถือแบบนี้ก็ถือว่ามาอยู่ได้พี่น้อง เออ ลงมาก็ยังเห็นว่าถืกสองรอบเลย มันถืกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ คือหมานแท้ เอา แต่ว่ามันมีแต่เขียดพี่น้องเอ้ย อะแล้ว กบนี่มันมาอยู่แถวฮ่องว่ะพี่น้อง รู้จังไดนี่ เขาก็พอแต่เขียดแท้ ลังนี่หลอนนะพี่น้อง บ่ได้ซ้ำ แต่ว่ามันหลอน มันกินไปแล้ว แต่มันจับบ่ถึงเนาะ ไป ไปลังต่อไปพี่น้อง อะไรด้วยเมื่อกี้นี้พี่น้อง ปลาค่อน้อย นี่นี่นี่ปลา จะเป็นปลา อันนี้ปลาขาว ปลาธรรมชาติพี่น้องจ้ะ อันนี้บ่ถืกค่ะ อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ อุ้ย ดูดูดูพี่น้อง นี่นี่ มันนอนอยู่ อุ้ย อุ้ย สองตัว บ่ถืกคือกัน พี่น้อง สาวเจวอะ ลอยตั้งแต่ฮ่องลงมา แถวฮ่องอะ บ่ได้ถืก บ่ได้ได้ดีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแถวฮ่องอะได้อยู่สามโต แต่ว่าแค่โตน้อย มันเลาะลงมาลุ่มมันบ่มีเลยพี่น้อง เงียบกริบ มันหลอนกับมันบ่ได้ <laughs> มันมากินขนาดพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งแถวไฮ่นาพี่น้องว่ามันสิถืกบ่เนาะ อันนี้ก็บ่กินซ้ำพี่น้อง อ้าว บ่ถืกซ้ำ โอ้ย มาตายซ้ำ บ่อร่อยว่าคำว่าบ่ถืกเพราะตาย เปลี่ยนก่อนพี่น้องบ่ ตุ้ยเอ้ย กินแห้วได้มื้อนี้ค่ะ กินแห้ว สิถืกบ่ถืกว่าจะสิแล้วเนาะ โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ เขียดหรือกบ เขียดหรือกบ โอ้ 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 กบน้อยพี่น้อง ได้แต่โตน้อยๆ พี่น้อง เฮาคือมาแต่โตน้อยแท้ โตใหญ่ยังบ่ได้ซ้ำนี่ ขี้กระเดือนอยู่นาสาวเจวโตบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ขี้กระเดือนเอาพ่ออุตส่าห์ขุดไปเพิ่ม นึกว่าสิได้ สุดท้ายบ่ได้ซ้ำพี่น้อง มาฮอดเถียงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดเทื่อแรกของปีกะผิดหวังค่ะ เบิ่งกบ แต่ดะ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 แดน แต่ดะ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  เอ้ย อิ่ม อิ่มพี่น้อง โอ้ อิ่มคักพี่น้องเอ้ย กู้เก็บเรียบร้อยพี่น้อง เบ็ดรอบเช้าเฮาใส่เมื่อคืนเนาะ แต่ว่าโชคร้ายคักแน่พี่น้อง ฝนดันตกลงมาใส่ได้เมื่อคืนนี่ เดิกมาฝนตก ป้า คิดนอน คิดนำเบิดคืนพี่น้อง โอ้ย เจ้าว่าน้ำสิพัดเบ็ดเฮาไปบ่จักพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ตามฮ่อง ป้าที่โต บัดตื่นเช้ามา มาเก็บโชคร้ายกว่านั้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้กบจักโต เก็บจนเบิดแล้ว กู้เบ็ดมาสู่หลังเลยพี่น้อง บ่มีจักโต บ่หลอนกันเหลือค้างแค่นั้น ป้าดที่โต ยาวเหยียดมาเลยบ่ได้เลย อีกอย่างก็เขาก็ใส่ไปก่อน แล้วก็จักอีหยังแน่พี่น้อง มันเลยบ่ได้เนาะ สำหรับการใส่เบ็ดรอบนี้ก็ถือว่าบ่หมานแฮงพี่น้องเอ้ย แต่เว้าหลายเว้าแล้วก็ปวดสมองพี่น้อง ใส่เบ็ด <laughs> ถ้าเจอจิบ่ใส่แหละพี่น้อง สงสารกบมันเนาะ เดี๋ยวมันสิสูญพันธุ์เพราะเฮาพี่น้องเอ้ย ให้มันจงมันยั้ง ให้มันเหลือไปกินคนอื่นแหน่ สำหรับคลิปนี้สาวเจวขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะเจอคลิปต่อไปนะพี่น้อง ไป กลับไปกับบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่นาเฮามื้อนี้ สบายดีพี่น้อง